สวัสดีครับ สมาชิกมาตามดวงทุกท่านนะครับ มาพบกับท่านสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ ผมก็จะมาวิเคราะห์ มาวิจารณ์ดวงชะตาชีวิตของท่านสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันจันทร์นะครับ ดวงชะตาชีวิตของท่านในเดือนมกราคม 2564 เป็นเช่นไรผมก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์ให้เป็นแนวทางความรู้เรื่องดวงชะตาชีวิตประจำวันเกิดนะครับ สมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดในวันจันทร์นะครับ ถ้าไล่ตามทักษาเกิด หมายถึงจันทร์เป็นบริวาร ดาวบริวารในที่นี้คำว่าบริวารหมายถึงสิ่งที่อยู่รอบตัวของท่าน ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องลูกบุตรธิดาลูกหลานนะครับ แล้วจะเป็นสิ่งของอุปกรณ์เครื่องใช้ภายในครัวเรือน สิ่งที่ท่านใช้ประจำวันนะครับ คนรอบข้างแม้แต่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือผู้อยู่ใต้บังคับบัญชานะครับ ถ้าท่านมีตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โต ก็จะมีบริวารเข้ามาเกี่ยวเนื่องครับ ในช่วงนี้ครับ ในช่วงเดือนมกราคมนะครับ ราศีมังกรครับ ราศีมังกรถ้าไล่ตามจักรราศีของเดือนมกราคมราศีมังกร ดาวจันทร์มาสถิตอยู่ในราศีพิจิกนะครับ ราศีพิจิกถ้าไล่ตามจากราศีตกเรือนลาภะนะครับ ฉะนั้นท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ จันทร์เป็นบริวารบริวารตกเรือนลาภะบริวารนำโชคนำลาภนะครับ ให้โชคให้ลาภหรือท่านจะได้โชคลาภจากสิ่งของ หรือว่าได้ข้าวได้ของได้สิ่งต่างๆ ความพึงพอใจของท่านนะครับ ในวันจันทร์นะครับ ประจำวันจันทร์ในช่วงนี้ครับ ผมวิเคราะห์ในวันที่ 11 นะครับ วิเคราะห์ในวันที่ 11 มกราคม 2564 ครับ จันทร์เดินดีครับ จันทร์ตกเรือนลาภะส่งเสริมให้ดวงชะตาชีวิตของคนที่เกิดในวันจันทร์มีโชคมีลาภณวันที่ 11 นะครับ ประกอบการสิ่งใดก็ตาม จะมีความสำเร็จมีความราบรื่นมีความสมหวังนะครับ ได้ข้าวได้ของโชคลาภการเงินการทองเดินดีครับในช่วงนี้ครับดังนั้นการติดต่อการเจรจาอะไรก็ตามครับ ในช่วงนี้กับธุรกิจเรื่องการเงินการทองก็ส่งผลทิศทางในทางที่ดีครับ นี่คือท่านที่เกิดในวันจันทร์จันทร์เป็นบริวารส่งผลให้ท่านได้รับโชครับลาภได้ข้าวได้ของนะครับ ในช่วงวันที่ 11 นะครับ อายุครับ ดาวอังคารเป็นดาวอายุ อยู่ในตำแหน่งของราศีเมษครับ ถ้าไล่ตามทักษะตกเดือนของพันธุดาวอายุสุขภาพแข็งแรงดีครับ ดาวอายุไม่เสียสุขภาพแข็งแรงดีไม่มีปัญหาสุขภาพครับเรื่องสุขภาพของท่านที่เกิดในวันจันทร์ณช่วงนี้ครับในช่วงเดือนมกราคมถือว่าสุขภาพแข็งแรงดีอุปสรรคไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนไม่มีนะครับในช่วงนี้ครับคนที่เป็นโรคภูมิคุ้มกันภูมิต้านทานไม่ดีก็จะมีความโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นอยู่มันก็จะหายไปครับภูมิสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาได้ครับในช่วงเดือนมกราคมครับท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ วันอายุเดช ดาวพุธคือเดชครับ เดชหมายถึงการทำการสิ่งใดครับการเจรจาด้วยคำพูดก็จะมีพลังอำนาจ ในการเจรจานะครับความเชื่อถือในการเจรจา ในการติดต่อนะครับถ้าเป็น นักพูดนักประชาสัมพันธ์นักโน้มน้าวจิตใจก็ส่งผลให้มีพลังอำนาจนะครับเป็นที่จำเกรงของคนทั่วไปนะครับเพราะว่าท่านมีพลังอำนาจในการพูดความเชื่อถือมีมากครับ หรือว่าความเชื่อถือของท่านเป็นเสน่ห์นะครับเป็นเสน่ห์ต่อคนที่ได้รับการสนทนาฉะนั้นการติดต่อ ด้วยคำพูดก็ดีการติดต่อด้วยการเขียน สัญญาอะไรก็ตามครับมีความราบรื่นมีความสำเร็จในช่วง เดือนมกราคมนะครับท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับวันอายุเดชสี ดาวเสาร์คือดาวสีดาวสีคือดาวส่งเสริมความสำเร็จดวงชะตาชีวิตของท่าน มีความสำเร็จท่านจะทำการสิ่งใดนะครับในช่วงเดือนมกราคมท่านที่เกิดในวันจันทร์นะครับจะมีความสำเร็จมีความราบรื่นมีความสุขความสมหวัง ส่งเสริมให้ดวงชะตาชีวิตของท่านมีความราบรื่นดีนะครับ จะได้หลักทรัพย์หลักฐาน การติดต่อการเจรจาการทำสินเชื่ออะไรก็ตามครับสินเชื่อซื้ออสังหาริมทรัพย์ซื้อบ้านซื้อรถมีการอนุมัติ นะครับมีการอนุมัติให้ท่านได้รับโชคลาภจากสิ่งที่ท่านได้กระทำอยู่ครับดาวสีโคจรทับลัคนาเกิดนะครับ วันอายุเดชสีมูละ ดาวมูละพฤหัสเป็นดาวมูละโคจรทับลัคนาเกิด มูละในที่นี้หลักทรัพย์หลักฐานนั่นเองครับได้หลักทรัพย์หลักฐานท่านเกณฑ์ท่านที่จะต้องได้ซื้อนะครับถ้าท่านได้ทำ ธุรกรรมด้านสินเชื่อจากธนาคารจากแบงก์ เกณฑ์อนุมัติในเดือนมกราคมนะครับเกณฑ์อนุมัติเดือนมกราคมท่านจะมีความสุขมีความสมหวังมีความแฮปปี้ สิ่งที่ท่านได้กระทำไว้ครับไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อเรื่องบ้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบเงินกู้ เรื่องจะเป็นเรื่องระบบโชคลาภอะไรต่างๆครับจะส่งผลให้ท่านมีความสำเร็จในชีวิตนะครับท่านที่เกิดในวันจันทร์ช่วงเดือนมกราคมนะครับ วันอายุเดชศรีมูลอุตสาหะหน้าที่การงานก็ดีครับ หน้าที่การงานคือดาวราหูตกเรือนบุตตะนะครับผู้หุ้นส่วนส่งเสริมดวงชะตาของท่านมีความราบรื่นดีครับช่วงนี้อุปสรรคไม่มีนะครับหน้าที่การงานอุตสาหะวิริยะเดินดีนะครับหน้าที่การงานราบรื่นส่งผลทิศทางไปในทางที่ดีนะครับท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับวันอายุเดชศรีมูลอุตสาหะมนตรี แต่ดาวศุกร์เป็นดาวมนตรีครับในช่วงนี้ครับ ดาวศุกร์เป็นดาวมนตรีดาวมนตรีในที่นี้เป็น ตกในเรือนราศีธนูเป็นดาววินาศกับเดือนเกิดนะครับกับเดือนมกราคมฉะนั้น ช่วงนี้ครับพลังอำนาจท่านมีแต่ว่าคนอุปถัมภ์ค้ำจุนที่เหลือก็ต้องต่อสู้เหนื่อยนะครับ การกระทำการคิดกระทำการสิ่งใดก็ตามช่วงนี้อาจจะเหนื่อยด้วยการต้อง ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวท่านเองนะครับถึงจะสำเร็จนะครับในช่วงนี้ครับไม่ว่าจะเป็นชีวิตความรักชีวิตครอบครัวก็ดีครับช่วงนี้ดาวศุกร์เสียครับดาวศุกร์เสีย ชีวิตความรักไม่ค่อย happy ไม่ค่อยสุขสมหวังเท่าที่ควรนะครับในช่วงเดือนมกราคมท่านอาจจะมีความมุ่งมั่นเกี่ยวกับ หน้าที่การงานมากจนเกินไปนะครับอยู่ในช่วงเดือนมกราคมมีความท่านอาจจะเครียดกับการประกอบอาชีพหน้าที่การงานของท่านการทำธุรกิจอะไรก็ตามครับช่วงนี้มันกำลังเดินได้ดีท่านมีความมุ่งมั่นเรื่องเกี่ยวกับชีวิตของครอบครัวอาจจะมีปัญหานะครับมีปัญหาระหองระแหงกันเฉพาะช่วงเดือนมกราคมเท่านั้นนะครับ ถ้าหลังจากนั้นไปดาวศุกร์โคจรเข้ามาร่วมลัคนาเกิดนะครับ เข้ามาร่วมลัคนาเกิดอยู่ในช่วงปลายเดือนมกราคมไปได้มีความ happy มากที่สุดนะครับ ความสุขความ happy ในชีวิตครอบครัวชีวิตความรักจะมีความสุขมากที่สุดนะครับนี่คือท่านที่เกิดใน วันจันทร์ครับส่วนดาวอาทิตย์เป็นกาลกินีตกเรือนวินาศไม่ส่งผลต่อดวงชะตาชีวิตของท่านนะครับ ดาวอาทิตย์ไม่เบียนท่านครับดาวอาทิตย์ไม่เบียนกับดวงเกิดของท่านนะครับฉะนั้นท่านที่เกิดในวันจันทร์ราศีมังกร เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่จะประสบความสำเร็จความโชคดีในชีวิตช่วงเดือนมกราคมนะครับ จะมีโชคมีลาภไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเกณฑ์โชคลาภก็จะบังเกิดขึ้นกับตัวของท่านนะครับความสำเร็จมีความสำเร็จมากที่สุดนะครับคือท่านที่เกิดในวันจันทร์ช่วงเดือนมกราคมนะครับส่วนเลขมงคลกับ วันเกิดของท่านนะครับ เลขที่เป็นมงคลกับเดือนเกิดของท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ วันจันทร์ดาวที่โดดเด่นที่สุด ดาวประจำดวงครับ มีเลข7ครับ ดาวเสาร์คือเลข7ดาวพฤหัสคือเลข5ครับ ดาวพุธคือเลข4ครับ และในวันที่17วันที่สลากกินแบ่งรัฐบาลออกจะมีดาวอาทิตย์โคจรเข้ามาร่วมเลยครับฉะนั้นเลข1อีกตัวหนึ่งครับ การเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็นำตัวเลขครับ7541มาจับคู่กันนะครับ7 7 7 7 7 7 5 5 7 7 4 4 7 7 1 1 7ครับ 5 5 5 4 4 5 5 1 1 5ครับ แล้วก็4 4 4 1 1 4และ11ครับนี่คือตัวเลขที่โดดเด่นกับดวงชะตาชีวิตของท่านสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันจันทร์นะครับถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่ประสบความสำเร็จความโชคดีความ happy ในรอบเดือนมกราคม 2564 นะครับ ขอบคุณสมาชิกมาตามดวงทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม ชอบแนวทางการวิเคราะห์ดวงชะตาชีวิตที่ผมได้วิเคราะห์ดวงชะตาชีวิตประจำวันนะครับ ในคลิปนี้สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์เดือนมกราคมผมวิเคราะห์ให้เป็นแนวทางความรู้เรื่องดวงชะตาชีวิตประจำวัน ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการวิเคราะห์ดวงชะตาชีวิตให้ท่านได้ติดตามรับชมกันอีกในวันต่อๆไปครับ และในราศีต่อๆไปครับ ในคลิปนี้ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านทุกคนมีความสุขมีความเจริญนะครับ ประกอบอาชีพการงานก็มีความสำเร็จความราบรื่นความสมหวัง มีความสุขในชีวิตนะครับ มีโชคมีลาภการเงินการทองไหลมาเทมาทุกท่านทุกคนนะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ